หลังจากที่เราได้ลุยงานกันมาอย่างหนักนะฮะจนถึงสิ้นปีก็ได้มีการจัด งานเลี้ยงปีใหม่ขึ้นนะฮะที่ร้านที่มีชื่อว่า บุรันด้านเมฆนะฮะเราก็ซื้อเรียนซี่ไป4แบรนด์นะฮะพร้อมกับ นั่งทานอาหารกันนะฮะ ทั้งบริษัทนะครับผม ทุกคนมากันพร้อมหน้าพร้อมตาหมดเลยนะฮะก็จะมีน้องแต่ละคน ก็ไปนั่งทานข้าวกันนะฮะรวมถึงบอสแล้วก็ ทุกๆคนไปครบหมดเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศบางส่วนนะฮะ ขอแนะนำแต่ละท่านนิดนึงนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นบอสเคนะฮะทำงานในตำแหน่ง Managing Director นะฮะหรือ CEO ของบริษัท OVERWRIST นะครับผม ส่วนอีกท่านก็จะเป็นอาจารย์ซันนะครับ อาจารย์ซันเป็น Head of Repair Service and Training Director นะฮะหรือหัวหน้าช่างแล้วก็เป็นอาจารย์ผู้อาวุโสนะฮะในการ สอน training นะครับผม แล้วก็เป็นที่รักของน้องๆทุกคนนะฮะ ส่วนอีกคนก็จะเป็นน้องจูนนะฮะเป็น Sales Admin นะฮะเป็นแอดมินฝ่ายการขายนะครับ เป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในบริษัทนะครับ เพราะมีมันเป็นผู้หญิงอยู่คนเดียวฮะจะออกแนวโกโก้หน่อยนะครับ มาถึงอีกท่านนะครับก็จะเป็นอาจารย์จิวนะครับ Watch Repair Specialist นะฮะเป็นอาจารย์ผู้สอนแล้วก็เป็นช่างประจำ บริษัทนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนผมนะจะเป็นแนวสายควันสายควันหน่อยนะ ส่วนท่านต่อมานะครับ ชื่อว่าพี่กิตนะฮะเป็น Marketing Admin นะครับ อันนี้ก็ เริ่มต้นมาจากเป็น Messenger นะครับ ตอนนี้ก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็น Marketing Admin แล้วนะฮะ แล้วก็เป็น ที่รักของทุกคนนะฮะ เป็นคนตรงไปตรงมาแต่ว่า ชัดเจนนะครับคนนี้ มาถึง อีกท่านหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวผมเองนะครับ ชื่อว่าบอลครับ เป็น Content Creator ของบริษัทนะครับผม คนนี้นี่เป็นผู้ชายที่เจ้าชู้ที่สุดในบริษัทแล้วนะครับ และด้วยความใจดีของบอสนะฮะ เราก็ไปต่อกันที่ผับแห่งหนึ่งที่ทองหล่อนะครับผม ยาวไปยาวไปเลยครับคืนนี้เอาให้เต็มคาราเบลกันเลยฮะ ก็เก็บภาพบรรยากาศมาบางส่วนนะฮะ แต่ว่าเป็นร้านที่ ดีมากเลยนะฮะ happy ทุกคนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศตอน นั่งดื่มกันนะฮะกินเลี้ยงปาร์ตี้ปีใหม่กันนะครับผม ทุกคนก็มากันครบเหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นภาพพี่ซันนะฮะ พี่ซันนี่ไม่ดื่มนะฮะ เป็นผู้ชายคนเดียวที่ไม่ดื่มเหล้าเลยนะฮะ นี่ก็พี่กิตนะกิตก็มาด้วยนะ มีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ happy ทุกคนนะครับผม ก็มีน้องจูนนะครับ วันนี้น้องจูน แล้วก็ไปดื่มชีวาสกันนะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับผมหลังจากที่จบปาร์ตี้นะฮะเก็บเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆมาส่งท้ายนะครับผม
เท่าไร ไม่ว่า เมื่อไรก็พร้อมจะยอมเธอ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลย ฉันก็แค่คนหนึ่ง
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแม้ว่าเธอไม่เคย